รอบสัปดาห์พาไปดูข่าวเด่น
สปท.ร่วมงานครบรอบ 22 ปี สกสค.มอบของขวัญลดเบี้ยประกันครู นางสาวอนงนาถ จ่าแก้ว เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมผู้บริหารเครือข่ายโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติทั้ง 12 แห่ง รับฟังปัญหาและข้อเรียกร้องด้านงบประมาณบุคลากร สื่อการเรียนการสอนและโครงสร้างพื้นฐาน พร้อมส่งต่อเพื่อการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เลขาธิการกปท.เปิดอบรมเสริมสร้างสมรรถนะครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพสังกัดสพม.ปทุมธานี ติวครูบรรจุใหม่รู้บทบาทหน้าที่พัฒนาคุณภาพการศึกษามีประสิทธิภาพสูงขึ้น สปท.ตรวจเยี่ยมการสอบสัมภาษณ์ตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญสปท.ส่วนกลาง สปท.กำชับเขตพื้นที่รับมือน้ำท่วมดูแลโรงเรียนชายแดนเน้นความปลอดภัยและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชเข้าร่วมงานนิทรรศการ The 10 One in 10 Ways 10 เส้นทางสู่ความยั่งยืน จัดโดยคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 67 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชพบปะและหารือกับคณะผู้บริหารโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายวิจัยและฝ่ายสัมพันธ์ชุมชน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดนุชาปนคำ เกี่ยวกับแนวทางการจัดทำหลักสูตรบูรณาการเพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชเยี่ยมชมสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV Channel และสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา สถานีวิทยุศึกษา ณ ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างไม่เป็นทางการ เพื่อสร้างงานการบูรณาการเครือข่ายของสปท.และสกร.รองรับการเรียนรู้ทุกช่วงวัยสปท.นำผู้บริหารและครูกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ารองเลขาธิการกปท.ร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษาสพป.ชัยนาทขับเคลื่อนนโยบายชัยนาท Smart to Model รองเลขาธิการกปท.เปิดกิจกรรมโคราช Fight Education Innovation Expo 2025 ถนนครูเรียนรองเลขาธิการกปท.เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 สปท.จัดประชุมเสริมสร้างทักษะความรู้ในการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพนักเรียนและพิธีมอบโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 8 และรางวัลโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศรุ่นที่ 5 ห้องแลบสอนอาชีพสปท.ประชุมสรุปผลโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนร่วมพัฒนาในพื้นที่กรุงเทพมหานครสปท.จากการประชุมเชิงปฏิบัติการพิจารณาทบทวนคู่มือแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษากตปน.
ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.เป็นประธานการประชุมสร้างความเข้าใจการกลั่นกรองวิเคราะห์และประมวลผลการติดตามของสตพ.ประจำปีงบประมาณ 2568 รายการพฤหัสเช้าข่าวสปท.ครั้งที่ 36 ประจำปี 2568 แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสปท.ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการกปท.ในหัวข้อโคนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ สัตยาพาลี คุณค่าศิลปะชั้นสูงเด็กไทยร่วมสืบสาน ข่าวติดเทรนกับหัวข้อ โครงการเรือนจำต้นแบบการศึกษา โดยณภัทร อินทรุณและ AI Reporter อัปเดตข่าวรอบสัปดาห์ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชร่วมในพิธีมอบบ้านพักอาศัยให้แก่อาสาสมัครทหารพรานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุประทะณฐานปฏิบัติการผาหลวงอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษรองเลขาธิการกปท.ร่วมในรายการ EduGuide 4.0 ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาสปท.สปท.ขับเคลื่อนการศึกษาไทย ชูเวที Bangkok Primary Innovation and Learning Expo โดยสพป.กรุงเทพมหานครเชื่อมโยงประวัติศาสตร์สู่นวัตกรรมการเรียนรู้สปท.ร่วมงาน BKK2 Educational Excellence Expo 2025 มหกรรมการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สพม.กรุงเทพมหานครเขต 2
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดี เพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย